ครับ วันนี้เราก็จะมาปั่นจักรยาน
เป้าหมายที่ไหนดี
ที่วัด วัด
เป้าหมาย ไปถึงไหมวัดกล้า
ถึง
ไป ไปโซนโควิดเราต้องปลอดภัยก่อนนะครับ เป้าหมายเรายังอีกอยู่อีกไกล ไป
ไม่เอา
อุปสรรคกับมีเยอะหน่อยนะครับ วันนี้ แต่เราก็เดินทางออกไปได้นะครับ นี่เราผู้ติดตามมา ผู้ติดตามมาแล้ว ไปกันครับ วันนี้ ท้องฟ้าครึ้มฟ้าครึ้มฝนหน่อยนึงนะครับ วันนี้ ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนสะดวกดีครับวันนี้ ไป เดินหน้าต่อไป มาด้วย มาพร้อมน้ำเปล่าหนึ่งขวด สงสัยกินคนละครึ่งก็ นี่นะครับเซียนกวนครับ ชื่อของเขาคือโอกวน นี่ครับ นี่ครับ ดูการซิ่งรถก็รู้แล้วครับ ว่าเป็นโอกวนไหม พยายามจะหลบกล้องครับ เราก็ไปกันนะครับเนี่ย ไปเรื่อยๆ เป้าหมายอีกไม่ไกลนะครับ เป้าหมายใกล้ถึงคลองอีกยังไม่ไกล จะถึงคลองแล้ว มา มา นี่ครับ ถึงแม่น้ำโดยสวัสดิภาพ แม่น้ำก็เขียวขจีนะครับเอ้ยไม่ใช่เขียวขจีแม่น้ำของเราเต็ม เราจะแซงรถคันนี้ไปก่อนนะครับ ไปดูส่งก่อน รถเยอะเหลือเกิน ไปนะครับ ไปกันดูเซียนหาปลาเยอะครับ เซียนหาปลาเยอะพอประมาณ ไปกันครับวันนี้ เป้าหมายอยู่ที่วัดกล้านะครับวัดกล้าชอุ่ม อาจจะไกลหน่อย ดู เซียนน้อยไปแล้วครับ เซียนใหญ่ยังตามไปไม่ทันนะครับตอนนี้เราดูปลา ก็ค่อยปลายังมีเยอะอยู่นะครับ เดินทางไปเรื่อยๆครับ เป้าหมายของเราคือวัดกล้าชอุ่มนะครับ ดู เซียนกวนครับเซียนกวนไปไกลแล้ว ตอนนี้มาถึงต้นฉำฉานะครับ
ไปเลยทำทางไปเลย
ต้นฉำฉานี่ใหญ่นะครับเนี่ยดูโครงใหญ่เบ้อเร่อเลย สวยนะครับเป็นพุ่มให้ความร่มรื่นดีมาก สวัสดีเจ้าที่เจ้าทางนะครับ นี่ เราก็เดินทางต่อไปยังจุดหมายปลายทาง ยำเย็น มะพร้าวนะครับมะพร้าวน้ำหอมน่ากินครับ แล้วใครไม่รู้ครับไม่รู้เก็บได้เปล่า เขียวขจี เฮ้ยมีงู <laughs> คาบงูเรียบร้อยแล้ว บ้องเท้ง อุ้ยมีปลา รถจะมีขับ ตามหลังมาเรื่อยๆนะครับรถ ตอนนี้ก็มาถึง สถานปฏิบัติธรรมเบญจม บพิตรธรรมสถานนะครับ นี่จะเป็นโรงพยาบาลสนาม อำเภอคลองหลวง โซนกักโควิดนะครับโซนนี้ก็ เนี่ย ของท่านเอกพจน์ปานแย้มนะครับ ที่ท่านได้มาจัดสร้างก็ ขอขอบคุณแทนชาว คลองหลวงด้วยนะครับ ที่ท่านมาสร้างโรงพยาบาลสนามให้ผู้ที่ ป่วยเป็นโควิดได้ รักษา ซึ่งก็ไม่ต้อง ไปหาโรงพยาบาลไกลนะครับใกล้ๆบ้าน ขอบคุณแทนชาวบ้านอีกครั้งครับ อันนี้ก็ดูความเป็นอยู่ของชาวบ้านนะครับ ตอนนี้มีร้านขายของชำโหดูถนนครับ เนี่ย น้ำเริ่มปริ่มๆแล้วครับตอนนี้ต้นมะม่วงก็ยังงาม ดูน้ำครับ ปริ่มๆครับน้ำเยอะครับแถวนี้ น้ำเยอะมาก เพราะว่าเข้าสู่ ฤดูมรสุมนะครับ ฝนจะตกเกือบทุกวันนะครับแถวนี้ ก็เลยน้ำจะเยอะหน่อย แต่ช่วงหน้าแล้งโอ้โหแห้งขอดนะครับคือลงไปเหยียบ เนี่ยใต้สะพานนี้ได้สบายๆ เซียนกวนก็ขับมาอยู่ ตามมาติดๆนะครับเซียนกวน แถวนี้คนหาปลาก็จะเยอะหน่อยนะครับ เนี่ยนี่หมู่บ้านพฤกษา 44นะครับพฤกษา 44เนี่ยดูคนยิงปลาเต็มครับ พอน้ำขึ้นปลาก็จะเยอะหน่อยช่วงนี้ เป้าหมายเราคือ วัดกล้าชะอุ่มนะครับ ใกล้ครึ่งทางแล้วครับตอนนี้ แดดก็ไม่มีนะครับวันนี้มันเป็นวันที่อากาศดีวันหนึ่ง เป็นวันหยุด วันอาทิตย์นะครับอากาศดี รถก็มีผ่านมาเรื่อยๆ โอ้แต่ว่าฝุ่นจะเยอะหน่อยนะครับ รถผ่านปุ๊บฝุ่นเยอะปั๊บ เป้าหมายเห็นแล้วครับ ใกล้เข้ามาแล้วครับวัดกล้าครับอยู่ ประมาณอีก200เมตรกว่าๆจะ300เมตร นี่หมู่บ้านเดอะพาเลทนะครับ ใครมีเงินหรือว่าสนใจจะซื้อ มาอยู่อาศัยก็ มาดูได้ครับเดอะพาเลทครับ เดอะนินครับเดอะนิน เดอะนิน นู่นมีกระชังเลี้ยงปูปลาเฮ้ย ตัวนินนะครับ มาสไลเดอร์มาแล้วครับมาสไลเดอร์ มาสไลเดอร์แพนด้า ตอนนี้ขาก็จะเริ่มปวดหน่อยนึงนะครับ นี่ครับท่าน้ำวัดกล้าครับ เป้าหมายเราคือจะข้ามไปฝั่งนู้นนะครับ เนี่ยมีปลาเยอะอยู่ นี่อะไร ของเปรี้ยวป่ะเนี่ย ใครกินของเปรี้ยวนะครับ
ด้านหน้าด้านในสนใจหอยแมลงภู่
แมลงภู่ โลละ35 3 โล 100ครับ ใช้คนละครึ่งได้ด้วยนะครับ ตอนนี้เราจะข้ามสะพานก่อนอันดับแรก มีรถสวนมาก็ยัง จะตามมานะครับยายระวังรถข้างขวานะลูกระวังรถขวามือ มาสู่ถนนหลักนะครับเนี่ยวัดกล้าครับ สู่ถนนหลักใหญ่ของเรา มีกิจกรรม ออกกำลังกายนะครับ เราก็มาถึง ศาลาวัดกล้าเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ นะครับ ปึ๊บ ศาลาวัดกล้าด้วยความปลอดภัย จะสั่ง
ไปเที่ยวไหนรูปหล่อจ้า
เอากล้วยกับมันรวมกัน20 บาทครับ
ครับผม
มี อาหารปลาขายไหมครับเนี่ย
ไม่มีจ้า
ไม่มีไหม
แต่ก่อนโควิดอะมี
ครับ
โควิดคนไม่มา
คนไม่มา
คนค่ะ
<laughs> ปลาก็น้อยเลยนะครับ
คนขายก็ต้องถอย
คนขายก็ถอยกลัวโควิด
ร้านอะไม่ได้กลัวโควิดหรอกมันไม่ขายไม่ได้
ครับคนกลัวมากกว่า
ใช่
คนไม่ค่อยออกมาส่วนมาก
ใช่
นะครับซื้อกล้วยทอด มันทอด
แล้วค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม ครับ ไปเดินไปดูปลากันดิ มีหรือเปล่ามา อ่ะ กินหนึ่งชิ้น ร้อนนะลูกระวังร้อน ร้อนหรือเปล่า
ไม่ร้อน
วัยรุ่นไม่ร้อนก็กินได้
ก็ร้อน
มือจะไปจับอะไรนะมือ เนี่ยครับกล้วย ไปกินโชว์หน่อย พอดี อร่อยครับ กล้วยเหลืองเลยนะครับหวานมันกรอบ
อร่อย
เนี่ย อร่อยมากด้วย ใครอยากกินกล้วยอร่อยก็แนะนำนะครับร้านหน้าวัดก้านะครับอร่อย
อ๋อ
อร่อยมาก ตอนนี้ก็มาถึงวัดก้าครับเนี่ย
อร่อยมาก
วัยรุ่น
อร่อยมาก
แล้วก็ วันนี้ก็ขอจบการนำเสนอวิดีโอ
เอาเหรอวิดีโอ
เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเก็บรูปสวยๆไปฝาก คุณแม่นกก่อนครับ เรา ก็มา ทำใหม่โอเคครับมาดีท่านผู้ชมหน่อย
โอ้ยพ่อ
บ๊ายบายด้วย ก่อนไปโชว์การกินกล้วยก่อนครับ อร่อยมาก ไปเลยนะครับสวัสดีครับ